ครับ คงไม่สายเกินไปนะครับ ถ้าจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่ 2567 ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สุขสมหวังตลอดปี 2567 นี้เลยนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็มันติดช่วงฤดูฝนเนาะ ช่วงก่อนนู้นนะฮะ ไปเที่ยวก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ผมถ่ายคลิปวิดีโอมาคลิปหนึ่งก็ตอนแรกคิดว่าอ่ะลองดู ลองถ่ายดูก็ได้ ถ่ายบรรยากาศฝนตกนี่แหละ ปรากฏว่าพอเอามาดูแล้วไม่ถูกใจเลยครับ ภาพก็ไม่สวยนะฮะ แล้วก็ฝนตกเยอะ ก็เลยแบบว่าอ่ะพักไปก่อนละกันเนาะ ก็คิดว่าว่างเมื่อไหร่ก็ทำนะครับ ก็ตามสไตล์ชื่อช่องนะครับ Freetime then Vlog นะครับ ว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยทำนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้คือยังไม่มีฝนไม่มีอะไรเนาะ ก็มีแค่อากาศที่มันแบบแดดร้อนเงี้ยนะฮะ ก็โอเคละ ถึงเวลาที่แบบว่านะพอจะหาเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนได้บ้างแล้วนะครับ วันนี้นะฮะผมมาอยู่ที่นี่เลยเป็นงานดอกไม้นะครับ อยู่ที่สวน 82 พรรษา เฉลิมพระเกียรตินะครับอบจ.เชียงใหม่นะครับ ข้างหน้านู้นนะมีงานฤดูหนาวนะ แต่ว่าอย่างช่วงเช้าอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะฮะ ก็จะมีขายของอย่างเดียวนะ ของกินเสื้อผ้า อุปกรณ์มือถือรองเท้าอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ทั่วๆไปนะ บรรยากาศมันก็ไม่ได้คึกคักอะไรนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะ คนก็ยังไม่ค่อยออกมาเที่ยวอะไรกันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะมากลางคืนกันนะครับ แต่ว่าโอเคแหละ ผมก็ไม่สะดวกที่จะมากลางคืนนะครับ ก็เลยคิดว่ามาชมงานดอกไม้นี้แล้วกันนะฮะ งานดอกไม้เนี่ยเขาจัดตั้งแต่ ธันวานะครับ ประมาณกลางเดือนธันวาที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็จะจัดถึงประมาณที่ 21 มกรานี้นะครับ ก็ยังพอมีเวลามาเที่ยวมาชมมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันอยู่นะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ นี่คือกำแพงดอกไม้นะครับ สวยงามมาก นี่ขนาดเขาปลูกไว้แล้ว ตั้งแต่ 15 นะฮะ 15 ธันวาเนี่ย ก็ตีว่าเกือบเดือนแล้วนะ สีสันสดใสอยู่เลยครับ กำแพงดอกไม้ใหญ่มาก เดี๋ยวผมถอยให้ดู ใหญ่มากเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นทุ่งดอกไฮเดรนเยียเลยนะครับ เยอะมาก นู่น เยอะมากนะครับ ละลานตาไปหมด ซูมคอยดูนะครับ
แต่ไม่เป็นไร ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ ใจห่างห่วงวันใดเป็นปวงไอ้แต่ปาไปขึ้นเขาวันใดใจเบาก็ว่า ปี้กันก่อนของกินลำแล้วใจคาเฟ่นักหลายทิ้งอะไรเก่าๆให้ลืมเขาแล้วมาเชียงใหม่ทิ้งอารมณ์เศร้าๆเมืองหมู่เฮาจะบ่ปากมา ทิ้งอะไรเก่าๆให้ลืมเขาแล้วมาเชียงใหม่ทิ้งอารมณ์เศร้าๆเมืองหมู่เฮาจะบ่ไปไหน คือความสุขจะเป็นสุข
Administrative organization. Visitor can attend.
ออกเดินทางให้ไกลได้พบเธอเพื่อความ
ช่วงนี้บ่าย 3นะครับ อากาศก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว แต่ก็ยังพอมีร่มมีอะไรให้เดินหลบแดดได้บ้างนะครับ ช่วงกลางคืนเขาก็จะมีแบบเปิดไฟแสดงสวยงามเลยนะฮะ ก็ตามสไตล์พ่อบ้านของผมเนาะ ก็กลางคืนหมดสิทธิ์เที่ยวนะครับ เดี๋ยว4 โมงก็เวลาไปของเด็กๆไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ว่างตอนนี้ก็ต้องมาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไม่ได้เที่ยวอีก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้ดูบรรยากาศอะไรกันต่อดีกว่าครับ
แล้วก็ได้
<laughs> เดี๋ยวเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับ ฝั่งนี้ ต้นไม้ใหญ่มันค่อนข้างห่างนะ ร้อนมาก เดี๋ยวเดินทางนี้ มันเหมือนเป็นซุ้มเป็นอุโมงค์นะครับโอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศดีกว่าครับ โซนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ดอกไม้ เดี๋ยว ขอหลบร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เดินลุยแดดซะนานเลย
โอ้แจ้งนะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเออย้อนแสงก่อนนะ ย้อนก่อน ก็ยังจะเตี้ยวเข้าไปก่อน
นี่ก็หอมปากหอมคอกันเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าใกล้เวลาไปรับเด็กๆกลับบ้านกันแล้วครับ ยังไงก็ยังมีเวลานะครับ มาเที่ยวได้ถึงวันที่ 21 มกรานี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสมาเชียงใหม่นะครับ ก็เชิญชวนมาเที่ยวมาชมกันนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับ รีบๆมาเที่ยวก่อนที่จะกลับมาร้อนจัดกันอีกนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ search แค่คำว่า AEK&JOM ก็จะเจอช่องเราแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย